พักนี้ใครที่ตามสตอรี่ของพี่หลิงอย่างใกล้ชิด คงต้องมีสะดุดใจกับของใช้จุกจิกที่เจ้าตัวลงไว้ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายข้างหูฟัง ญาติมาตลับแป้งหรือแว่นตา ที่ดูเหมือนจะเป็นของส่วนตัว แต่พอแฟนคลับสังเกตดีๆ กลับไปโผล่อยู่กับน้องออม เริ่มจากกระเป๋าและหูฟัง ที่พี่หลิงเคยลงไว้ก่อนหน้านั้นไม่นาน แล้วอยู่ดีๆก็เห็นน้องออมใช้ระหว่าง กำลังเดินทางไปสิงคโปร์พอดี ไม่ใช่แค่ใช้เหมือนแต่ใช้ของชิ้นเดียวกันเลยก็ว่าได้ และที่ทำเอาแฟนคลับเสียงแตกหนักยิ่งกว่าก็คือเคสมือถือคู่ ที่ทั้งสองคนใช้อยู่แม้จะเป็นคนละสีแต่ก็เป็นเคสคู่ แบบที่เห็นแล้วต้องขมวดคิ้วแรงๆแล้วถามในใจว่า นี่มันแค่บังเอิญหรือบังเอิญแบบตั้งใจ ยิ่งพอมาคิดว่าของบางชิ้นที่พี่หลิงโพสต์ ยังไม่เคยเห็นเจ้าตัวหยิบออกมาใช้จริงๆสักที แต่ดันไปปรากฏอยู่กับน้องออมในทริปต่างประเทศซะอย่างนั้น ก็ยิ่งทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่า หรือจะมีใครแอบจัดกระเป๋าให้กัน ก่อนออกเดินทางหรือเปล่า แม้ทั้งคู่จะไม่ได้พูดอะไรตรงๆ แต่ของทุกชิ้นที่ปรากฏ ก็พูดแทนไปหมดแล้วโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด